พี่นี่อย่างเดียวนะพี่น้องเตือนแบบนี้
ครับไปแล้วเด้อไปแล้วนะ ขึ้นสูงสูง ลงซาซาคนไกลได้หลายๆ ขอทีมงานสอพรพิมลจงโชคดี
สาม สองหนึ่งไป
ไป
ไปลูกไป ครับการเดินทางดี ครับปลายทาง ล่างฟ้า
ล่างไป
สามสิบห้า
ล่างไป
สี่สิบ
เออสี่สิบห้าคุณละจังสิโยก
สี่สิบห้า ห้าสิบ
โอ้ห้าสิบโยกลากโลกเด้อ
โย ใน องศาที่พองาม ครับควันติดบางๆนะครับการลงช่วงแรกๆ เกิดควันปอกสองขึ้น เบียบได้ขวางได้เบาได้เบิ่งกันไปครับกับองศา
ครับสอพรพิมลนะครับ
ขาว
บนฟ้านะครับ
น้อยๆแก้ๆก็มูนะครับใต้ควันออกมาครับ ครับยังเบา
หางดี
ครับให้ดำหาเรือนเด้อฟังนี่คือเติมกามดอนเถอะดิ มันอยู่ไกลดอนนี่หาเรือเบิ่ง
นะครับนี่คือสอพรพิมลนะครับบนฟ้านะครับ
มันหาไว้เลยมันตามมาจะคอย เบิ่งอีกรอบ ครับลากควันบางๆครับ
มันก็สีร้อนคือกันแล้วนี่ก็ได้
ครับ ติดอยู่แต่มันไปมุมไกล
ย่างออกทางคุณกับคน
ไปมุมไกลมันในมุมไกลบ่ไปยังเนาะ
บ่ไกลหรอก
ลอง ตากล้องลองออกไปฟังคุณไปเลย
ยังมีควันมากไม่จางๆนะครับ
ฟังขวาคุณไป อาจจะบอกไปเลย ไปบอยบอยไปเอาไม้ไปนับตัวหนึ่งละ ถือไม้ไปนับตัวหนึ่งไปเอาก่อนเดี๋ยวจะนับคนไป
นี่มีควันติดมา
ครับควันติดบางๆครับตำแหน่งหางรู้จากผ้าขาวมันจะเป็นน้ำเงินนะครับ น้ำเงินสลับกับขาวบาง ครับเบิ่งกันไปเรื่อยๆ ครับกำลังได้ร้อยหกสิบนะครับ ความเบามี องศา คือตัวแปร
ด้านซ้ายไล่ขาวที่ว่าเป็นเส้นไล่ชัดๆนะครับ แล้วก็จะเป็นช่องฟ้าน้ำเงินพื้นเดียว เหนือพื้นขาวเป็นทางยาวๆขึ้นไป ที่เป็นทางไล่บางๆนะครับพื้นใหญ่เด้อ ใหญ่ไปทางพุ่น
ยังยังแป๊บนึงมาไป
พี่น้องบางขาวเป็นเส้นเป็นทางไว้นะครับหางกำลังจะเคลื่อนเข้ามามองหันนะครับ ขาวเส้นน้อยๆนะครับ กำลังจะเคลื่อนลงมา ทางนั้นเห็นไปได้ไป
ครับ มันสิไต่ขาวลงมาเราเป็นฟ้าน้ำเงินพื้นเดียวเด้ ไต่ลงมาแล้วมีขีดสั้นๆน้อยๆนะครับหางเบียดลงมาด้านซ้าย
ครับเหนือพักเท่าๆขึ้นไปมันจะเป็น ขาวบางนะครับ ครับตอนนี้กำลังได้ สามร้อยยี่สิบนะครับเลขหกสิบพอไหวเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าพอไหวนะครับกะทิย่างเอาขึ้นมาพักนะครับนี่ละแลกอ้อมสนามมาให้พี่น้องนะครับ ครับยังทำเวลานะครับ ตามลงมา เตอร์ ครับเบิดบองสิไปแล้วนะครับ สามร้อยสามสิบห้า เอามาเกี่ยวได้บาทนี่ปางกลับไปบ่ฮอดดอก